พร้อมบวกนะคะ แล้วก็จัดเต็มนะคะ เราจะมาเด็ดปีกแมงดากันนะคะ วันนี้ไม่ขอพูดเรื่องคดีนะคะ ขอพูดเรื่องแมงดา แล้วกูก็จะโทรหาลุงพลตอนนี้ มึงอ้างลุงพลใช่ไหม เดี๋ยวกูจัดให้
จำนวนเงินในระบบของท่านไม่เพียงพอ กรุณา
เอาเติมเงินให้ด้วย มิสเตอร์ดี เงินในโทรศัพท์หมดแหมเสียเส้นนะสู เดี๋ยว มิสเตอร์ดีเติมเงินให้ด้วย มิสเตอร์ดี เติมเงินให้ด้วยค่ะ